เพกกี้ทเวล และ Unreal Engine บูโดไคเทนไคชิกลับมาแล้ว DRAGON BALL Sparking Zero
เหมือนเราจะต้องเริ่มจาก basic เลยสินะ
อาจารย์และลูกศิษย์
จะให้สู้เหรอ ผมไม่ค่อยชอบหรอกนะ
พิกโกโด
เริ่มการฝึกได้แล้ว ช่วยแสดงท่าแท้ของแกออกมาซะ
นี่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 
ไม่เลวเลยนี่
ผู้เฒ่าเต่าคุริลินและหยำ
เอา ข้าหน่อยเป็นไง
ผมไม่ออมมือให้หรอกให้ผู้เฒ่าเต่า
จับคู่แบบเนี้ยทำไมได้ถึงแต่ก่อนเลย มัดพายุเขี้ยวหมาป่า
จะปล่อยให้ศิษย์นำหน้าอาจารย์ได้ยังไง นี่แน่
นี่แหละผลลัพธ์ของการฝึก
งั้นข้าไม่ทำเป็นเล่นแล้วก็ได้ สายฟ้าแสนโว
บีเดลและโกฮัง
มาลำลึกความหลังกัน
รู้สึกแบบนี้เองเหรอครับ เจ้าเฮ้ยเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวสิโกฮังคุงเอาจริงหน่อยสิ
เอ๋
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป่า
เอาจริงแล้วนะ
บิวและวิส
มาฝึกกันอีกหน่อยไหมท่านบิว
ก็ได้ก็ได้จะเล่นด้วยก็ได้
ฉันเลยอยากเจ้าขนมของท่านมาทานเล่นจัง
ช่วยไม่ได้นะ
มีเท่านี้เองเหรอ
ทำเป็นเล่นมากไปแล้วสินะ เอาแล้วนะเย้ย
อร่อย
ทั้งอนาคตเข้ามาและโกฮังเอาชนะฉันให้ได้สิ
ผมจะสู้แบบไม่ออมมือเลย
นายจะต้องแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเอาชนะซะ
นี่อย่าจริงจังให้มากสิ
ฮังถอยออกมาเดี๋ยวนี้เอื้อ
จะยอมเสียเวลาเล่นด้วยก็ได้ ลาเลยนะ
บ้าเอ้ย
ผิดหวังเป็นบ้าเลยช่วยทำให้สนุกกว่านี้หน่อยสิ
ชีวิตมนุษย์มันไม่มีค่าเลยหรือไง อาจารย์ผู้ชี้ทางสว่าง
ใส่เต็มกำลังเลยเอาไปกิน
หัวใจของลูกศิษย์ที่ส่องสว่างของพวกเรา ไม่ปล่อยให้ทำลายหรอก จ้า DRAGON BALL Sparking Zero วางจำหน่ายเร็วๆนี้